มีไม้เคลียร์พร้อม
โอ้ยครบเรียบร้อย สนามนี่นะ
บ่มีการได้ลงน้ำ
สวัสดีครับ มาพอกันที่ช่อง YouTube หมอผี Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องวันนี้เอาเรือหลายๆลำนะครับ มาทดสอบนะครับเป็นเรือไม้ดีดหนังยางลำที่เสร็จสมบูรณ์ 100% แล้ว นะครับ เป็นบรรยากาศ ทดสอบเบิ้ง ลำมันโตริมนั่นนะ เบอร์ขอท่าขอท่าขอท่า นะครับฝากติดตามทางช่อง YouTube หมอผี Channel ด้วยครับพี่น้องครับเมื่อนี้เขาเอาเรือจำลองนะครับหรือว่าเรือโมเดลนะครับ มาทดสอบสนามนะครับผู้ใดที่สนใจครับ เช่นเคยเหมือนเดิม นะครับนี่เป็นบรรยากาศ ที่จะแข่งในเดือนนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าเมื่อใด <laughs> นะครับผู้ใดสนใจก็ ทักแชทนะครับ หรือว่าเพจนะครับ ซุ้มเรือยาวจำลองหมอผีนะครับ หรือว่ากลุ่มซื้อขายเรือยาวจำลองนะครับ ช่างเอหมอผีนะครับ หรือว่า YouTube ก็หมอผี Channel นะครับผม หลายลำครับพี่น้องครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับ ในการล่องเรือนะครับ หลายๆลำที่เอามาลองเบิง นะครับ มีหลายสีครับ มีหลายสี มีหลายขนาด มีหลายไซส์ให้เลือก นะครับ ราคาอยู่ที่ตามความยาวของตัวเรือ นะครับถ้า75เซนก็อยู่ประมาณ นะครับบ่ถึงพันครับ ถ้ายาวกว่าหันก็ นะครับบวกค่าขนส่งบวกค่าหยังลงเรียบร้อยแล้วก็ นะครับ ราคาก็น่าจะอีกราคาหนึ่ง นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ เช่นเดิมเช่นเคยนะครับพี่น้องครับทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็ฝาก ผลงาน นะครับของ ทีมงานเข้าไปนำในเด้อครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube หมอผี Channel นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า นะครับ มาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ
สวัสดีครับ
ลงน้ำเบิดลำเลย